ในที่สุดเราก็ได้บ่อน้ำ ที่ขนำ ข้างๆก็มีสวนทุเรียน ขอบคุณหน่วยงาน UAE AID ที่มาขุดบ่อให้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ถึงรถจะเดินทางเข้ามาขุดลำบากสักหน่อย แต่ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เราได้บ่อน้ำลึกเกือบ ยี่สิบ เมตร ใช้เวลาขุดก็ไม่นาน เกือบสองชั่วโมง ความกว้างก็หนึ่งเมตร โครงการนี้หน่วยงานเขามาสำรวจเอง ผ่านผู้นำชุมชน เสนอชื่อไป หลังจากนั้นเขามาสำรวจอีกครั้ง ถ้าเข้าในหลักเกณฑ์ ที่หน่วยงานเขากำหนด เขาก็จะมาขุดให้ ฟรีทุกอย่าง ขุดเสร็จเขาให้สีมาทา ให้ปั๊มมาหนึ่งตัว หลังจากเสร็จสมบูรณ์แล้ว หน่วยงานเขามาสำรวจอีกครั้งหนึ่ง มาเทสระบบน้ำ ว่าปกติไหม หลังจากนั้นก็ ถ่ายรูป เก็บเป็นหลักฐาน ส่งกลับไปยังต้นสังกัด ให้ช่างลาดพื้นก่ออิฐวางที่ตั้งมอเตอร์ แล้วทาสีน้องแมวชอบมาก สีที่ทาหน่วยงานก็ก็ให้มา แต่เราต้องทาเอง บ่อน้ำนี้ผมไม่ได้เอาไปใช้ในแปลงทุเรียน เพราะผมมีแหล่งน้ำ ใช้อยู่แล้ว ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์ขอเทสระบบน้ำหน่อย ขอบคุณหน่วยงาน ยู เอ อี ที่มาขุดบ่อให้ฟรี โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ยะซากัลลอฮุไกรอน